ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเล้าไก่นะครับสำหรับไก่ไข่ห้าตัวกันนะครับ สำหรับเล้านี้นะครับก็จะเป็นไม้ที่ทำจากไม้สนนะครับ ดูจากภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ โครงสร้างจะเป็นไม้สนทั้งหมดนะครับก็แข็งแรงทนทาน สำหรับตรงนี้นะครับเป็นที่ให้เขาไข่ นี่มีไข่ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะโรยพื้นด้วยแกลบนะครับ บริเวณด้านนอกตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่ให้เขาเนี่ย เอาไว้ออกมาเดินกินอาหารครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนอนอยู่ใต้กรงแบบนี้นะครับแล้วก็ชอบที่จะคุ้ยหญ้ามากๆเลยครับคุณผู้ชม เล้านี้นะครับผมก็เลี้ยงเป็นไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดแล้วก็มีโรดไอแลนด์แดงด้วยครับ สำหรับที่ให้อาหารก็ใช้เป็นที่ให้อาหารแบบนี้เลยนะครับนี่ดีมากๆแล้วก็เอาห้อยไว้นะครับเขาจะได้ไม่เคลียร์ ที่ให้น้ำนะครับ อันนี้เป็นที่ให้อาหารอันนี้เป็นที่ให้น้ำนะครับนี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นมุมกว้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมกว้างนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยๆอยากจะเลี้ยงไก่ไข่นะครับเพียงแค่นี้ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการไก่ไข่นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นเบอร์โทรไว้ให้นะครับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ